เบิ่งบรรยากาศ 4 โมงแลงครับ พี่น้อง สปป. เฮาเพิ่นมาเที่ยวอยู่วัดปากแซงบุญเดือนสาม ปีละเทื่อ บรรยากาศ เพิ่นก็ซื้อข้าวซื้อของเมือนำ เมือฝากลูกฝากหลานอยู่เฮือน แต่ว่าสังเกตเบิ่งสินค้าขายดีกว่าหมู่ก็น่าจะเป็นที่นอนเนาะ จะมีเมือทุกคนเลยแหม ที่นอน ตอนนี้ก็เป็นเวลา 16 นาฬิกาแล้วล่ะ เพิ่นกำลังทยอยเมือ เพิ่นก็มาเที่ยวแต่เช้าๆ พุ้นล่ะครับ 2-3 โมงเช้า เดี๋ยวย่างเข้าไปเบิ่งใกล้ๆ กัน เรือก็บ่หลายลำผมว่า ก็น่าจะนั่งได้บ่เกิน 30 คนได้ 30 ผู้นั้นเพิ่นก็สิขี่ไป ข้ามไปขึ้นอยู่ท่าวัดพุ้นครับ อยู่ประเทศ สปป. ลาวคือกัน มาเบิ่งครับ กำลังอั่งขึ้นมาประมาณ บันไดนี่ก็น่าจะครึ่งหนึ่งแล้วล่ะ งานบุญปากแซงเฮาก็จะมีอีกมื้อหนึ่งครับ มื้ออื่นกับบรรยากาศน่าจะคึกคักแบบนี้คือเก่าหั่นล่ะ ซื้อไปกินบ่อีหล่ะ คือซื้อไปขาย ฮะ เทิงกินเทิงขาย <laughs> เหลือกินก็ขายเนาะ มาเที่ยวคู่มื้ออยู่บ่ หึ มาคู่มื้ออยู่บ่ ของแต่มามื้อเดียวนี่บ่ ปีหน้าบ่ได้อั่งแนวสิดอก ปีหน้าอาจจะมีสะพาน <laughs> ทางนั้นมีงานวัดแนวอยู่บ่ ทางนั้น มีคือกันนี่บ่ งานแบบจัดหลายๆ มื้อแบบนี้บ่ ทางนี้ไปเที่ยวได้อยู่บ่ ไปเที่ยวทางนั้น เพิ่นให้ไปเที่ยวอยู่บ่เหรอ สิได้กันแล้วเนาะ สินค้าขายดี ที่นอน <laughs> เห็นไผก็เอาที่นอนเมือคู่คนนี่ <laughs> พี่น้อง
ฝั่งลาวขวบมากคุณ
เออ
เป็นหมื่นๆคน
มาเที่ยวนำกันนี่ล่ะจังม่วน <laughs> ข้ามเมือนี่เฮือนอยู่ไกลบ่ครับบ้าน
โอ้ย เป็นหลายกิโลพุ่นไหนหลายโลไหน
บ่จอดรถไปหั่นบ่
เออจอดรถไว้นั่น
โอ้ไปวัดนั่นบ่
เออแถวนั่นละแถววัดตำรวจอยู่แถวนั่นละ
แล้วก็ขี่รถเข้าไปหลายกิโลว่าติ
เออพูดแล้วเคยเห็นบ่ปากซอง
บ่เคยจักเทื่อ ได้ยินแต่ชื่อ
ไปเมือนำเฮา
<laughs> มีบ่งานแบบสิไปเที่ยวอยู่เด้
มีหั้นแล้วเว้ย
บ่
มื้อนี้ก็งานอยู่ธาตุโพนนั่น
ธาตุโพน เออ เคยได้ยินอยู่ อยู่บ้านไปหลายอยู่ครับ เพิ่นว่าแนว
ไป ไปนอนนำเฮานี่ มื้อรถเฮาไป
<laughs> บรรยากาศปีละเทื่อครับ พี่น้องไทยลาวเฮา อบอุ่นหลายครับ งานบุญปากแซง ปีหน้าพ้อกันใหม่ครับ โชคดีเด้อครับเด้อ มาเที่ยวอีกปีหน้าก็ได้